สรุปราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น แปด บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบสาม บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบหก บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น ยี่สิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ห้า บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีลาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบโหระพากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ห้า บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สาม บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำขาวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละแปดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสิบบาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสิบบาท ถั่วพูกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละแปดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงยี่สิบบาท ถั่วฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละหกบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสองบาท บวบงูกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสิบบาท บวบหอมกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสองบาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานลดลงหกบาท ชะอมกรัมละสิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกแคกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นยี่สิบบาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละสิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสองบาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละสิบสามบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหนึ่งบาท มะระขี้นกกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละสามสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสี่บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือม่วงกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสี่มะเขือม่วงกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงแปดบาท มะเขือลายกิโลกรัมละสิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหกบาท มะเขือลิงกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสองบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสิบห้าบาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสองบาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท แตงร้านกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทอง ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สาม บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง ห้าสิบหก บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ สามร้อยสามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ สองร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง ยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ เจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวลอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ ศูนย์จุดเก้า บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น ศูนย์จุดสอง บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สองจุดหก บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง ยี่สิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางกิโลหวีละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ เจ็ดร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี จบการรายงานสรุปราคาผัก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
การแนะนำนะครับ การปลูกพืชปลูกผักอะไรดีนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็ จะมีการบำรุงรักษายังไงนะครับเพื่อให้พืชผักของเรานะครับ สวยงามนะครับและก็มีผลผลิตนะครับออกสู่ตลาดนะครับในช่วงฤดูร้อนก็จะทำให้ ขายได้ราคาดีนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศ ร้อนจัดนะครับก็ปลูกพืชผักอะไร ก็จะไม่ค่อยงามนะครับ มักจะมีการ เสียหายนะครับเนื่องจากอากาศร้อนจัดนะครับแล้วก็การใช้น้ำนะครับก็จะต้องมีการใช้ เยอะใช้บ่อยใช้มากแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าจะมีเคล็ดลับการดูแลยังไงนะครับผมนะครับเอาเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผมหัวข้อก็คือนะครับร้อนนี้ปลูกผักอะไรดีนะครับผมนะครับการปลูกพืชผักนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับเพื่อที่จะให้ขายได้ราคาดีนะครับปลูกอะไรกันดีนะครับเพื่อให้ทันขายในในช่วงสงกรานต์นะครับก็คือ ประมาณเดือนมีนาคมนะครับถึงเดือนเมษายนนะครับช่วงนี้นะครับอากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับ ลมพัดผ่านส่วนมากก็จะเป็นลมร้อนนะครับ ความชื้นนะครับในอากาศก็จะมีน้อยนะครับนะครับ การรดนังรดน้ำอะไรก็นะครับ ทำให้ระเหยเร็วนะครับระเหิดระเหยเร็วนะครับ พืชผักนะครับก็จะมีโอกาสถูกแดดเผาไหม้นะครับ ก็เหี่ยวแห้งตายไปเลยนะครับก็มีนะครับ ช่วงนี้จึงมีการดูแลนะครับควรดูแลเรื่องน้ำและความชื้นมากให้มากเป็นพิเศษเลย นะครับก็ควรจะมีการหาวัสดุนะครับที่เป็น อาจจะเป็นวัสดุธรรมชาติก็ได้นะครับพวกฟางข้าวพวกหญ้าแห้งอะไรก็ได้นะครับมาคลุม โคนคลุมแปลงนะครับ รอบๆต้นนะครับ เพื่อให้รักษานะครับรักษาความชื้นในดินนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรมีการ เดินระบบน้ำหยดนะครับให้พืชได้รับน้ำ มากเป็นพิเศษนะครับเพราะ ช่วงนี้นะครับน้ำก็จะระเหิดระเหยนะครับแล้วก็ซึมลงดินเร็วมากนะครับ พืชผักนะครับก็ควรจะเป็น พืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับพวก อย่างเช่นพวกถั่วนะครับพวกข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพด ต่างๆนะครับพวกบวบนะครับ มะระนะครับถั่วฝักยาวนะครับฟักแฟงนะครับถั่วฝักยาวนี้ไม่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับนะครับถ้า ถ้าปลูกถั่วฝักยาวนะครับในช่วงหน้าร้อนควรจะมีการ มุงนะครับมุงผ้าสแลนนะครับ แนะนำเบอร์หกสิบ นะครับห้าสิบหกสิบนะครับ ก็จะช่วย ทำให้ถั่วฝักยาวนะครับออกฝัก แล้วก็ติดฝักแล้วก็ฝักทำให้ฝักยาวนะครับ แต่ถ้าเราไม่คลุมเลยนะครับไม่ไม่ไม่มุงเลยมันมันน่าจะทำให้ ถั่วนะครับไม่ค่อยติดฝักแล้วก็ ผลสั้นนะครับผมเคยปลูกอยู่นะครับถั่วฝักยาวในช่วงฤดูร้อนนะครับไม่ได้เลยนะครับไม่ติดฝัก ถึงติดฝักก็จะทำให้ฝักนั้นไม่ยาวเท่าที่ควรนะครับผมนะครับก็ลองลองดูนะครับถ้าใครสนใจนะครับปลูกถั่วฝักยาวหน้าร้อนนะครับ ลองลองนะครับ ใช้ผ้าสแลนนะครับ มุงแปลงนะครับ เพื่อจะทำให้ถั่วฝักยาวนั้นติดฝักได้ดีนะครับ ก็จะมีฟักแฟงนะครับฟักทองถั่วพูนะครับคะน้ากวางตุ้ง แตงแตงกวานะครับมะเขือพริก มะเขือเทศผักกาดขาวผักกาดหอมผักชีถั่วเขียวมันเทศพวกนี้นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับในช่วง ฤดูฤดูร้อนนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับระวัง นะครับอย่าแห่ปลูกเหมือนกันมากๆนะครับเดี๋ยวราคาก็ อาจจะตกไปตาม นั่นแหละนะครับกลไกตลาดนั่นแหละนะครับก็ก็พืชผักที่ได้ราคาดีนะครับพืชผักที่ได้ราคาราคาดีในหน้าร้อนนะครับจะมี ผักชีหอมนะครับผักบุ้งจีนถั่วฝักยาวแตงกวาแตงไทยนะครับมะระ คะน้ากวางตุ้งพืชแก้ร้อนในนะครับ แฟงแตงบวบตำลึงน้ำเต้าผักบุ้งกระเฉดนะครับพวกนี้ครับ ก็ช่วงหน้าร้อนก็จะราคาดีทุกปีนะครับ อ่าเพราะว่าผลผลิตก็ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับออกสู่ตลาดน้อยมากนะครับ ความต้องการบริโภคก็ ก็เยอะนะครับก็เป็นปกตินั่นแหละนะครับ ฉะนั้นนะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็ลงมือปลูกกันได้เลยนะครับลงมือปลูกกันได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผลผลิตนั้นออกสู่ตลาดนะครับในช่วงของ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ ถึงช่วงกลางเดือน เมษายนนะครับหรือว่าช่วงสงกรานต์นั่นแหละนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ พืชผักมันจะเจอปัญหาเยอะนะครับนะครับในเรื่องของ น้ำนะครับไม่เพียงพอนะครับอากาศก็ร้อนจัดนะครับแล้วก็ มักจะมีแมลงนะครับแมลงชุกชุมมากนะครับพวกเพลี้ยพวกอะไรก็เยอะนะครับในช่วงนี้ก็ ดูแลกันให้ดีๆนะครับข้อมูลนะครับจากตลาดนะครับตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับก็ได้ นำเสนอมานะครับในช่วงสงกรานต์นะครับทุกปีนะครับ ผักประเภทผักกาดหอมผักหอมหัวใหญ่ นะครับหอมใหญ่พริกนะครับเครื่องต้มยำพืชผักนะครับประเภทกับแกล้มนะครับ เครื่องเคียงต่างๆนะครับขายดีทุกปีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ถ้าเมื่อก่อนก็โหนะครับ เนี่ยเทศกาล สงกรานต์นะครับทุกปีนะครับ เทศกาลปีใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับในช่วงเทศกาลนะครับก็จะมี การสังสรรค์นะครับ การสังสรรค์การใช้พืชผักเยอะนะครับราคาพืชผักก็ ดีนะครับราคาพืชผักก็ดีมากนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ปัญหานะครับเรื่องของโรคระบาดนะครับเรื่องของโควิดอะไรก็อาจจะทำให้ ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนช่วงปกตินะครับแต่ว่าก็จะมีการใช้ มากกว่าปกติอยู่อยู่ดีนั่นแหละนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับ นะครับก็ ลองลองนะครับลองลองลงมือทำนะครับไม่ต้องทำมากนะครับอาจจะทำนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เป็น มันไม่ไม่ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเราก็ไม่ได้ขาดทุนมากนะครับก็ลองลองลองทำดูนะฮะหาเทคนิคนะครับหาเทคนิค นะครับมาจัดการดูแลนะครับแปลงนะครับให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับ ก็ ลองลงมือทำดูนะครับ อชอบอะไรผักชนิดไหนก็ ก็ลงมือทำได้เลยนะครับ ผักอะไรที่น่าจะได้ราคาดีนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะผักชีนะครับผักชีหอม ผักชีลาวนะครับผักชีฝรั่งนะครับใบสะระแหน่พวกนี้นะครับใช้บ่อย ใช้บ่อยใช้เยอะนะครับ นะครับในการ ประกอบอาหารนะครับแล้วก็เป็นผักข้างเคียงนะครับ พวกต้นหอมเหมือนกันนะครับ ต้นหอมแบ่งนะครับก็ใครสนใจพืชผักชนิดใดก็ ลองลองทำดูนะครับผมนะครับเอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี้นะครับผมมา ทำความสะอาดนะครับ ต้นพริก เล็กๆนะครับที่ ปลูกไปได้ไม่นานนะครับผมนะครับก็มาถอนหญ้านะครับถอนหญ้าแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ กิ่งใบด้านล่างนะครับ ให้สวยงามให้สะอาดนะครับเพื่อที่จะ ช่วยป้องกันโรคแมลงนะครับผมนะครับแล้วก็ช่วยให้ต้นพริกนะครับ ได้รับสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบ นะครับเพื่อที่จะทำให้ต้นพริก มีความสูง นะครับสูงจาก พื้นดิน ก็จะมีผลดีหลายอย่างนะครับ หนึ่งละป้องกันโรคแมลงได้ดีมากนะครับผมได้ดีมากนะครับช่วยลด การใช้สารป้องกันและกำจัดแมลงลงได้มากนะครับผมนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมก็มาสังเกตเห็นนะครับ ยอดใบของพริกต้นหนึ่งนะครับที่มีอาการ ผิดปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นอาการยังไงครับผมมาดูกันเลยครับ นี่คือนะครับต้นพริกนะครับที่มีอาการนะครับ ผิดปกติก็คือมี ยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ ใบไม่เรียบนะครับใบเฉพาะใบอ่อนนะครับโดยเฉพาะใบอ่อนใบไม่เรียบ มีอาการหยาบกระด้างนะครับ นะครับผมมีอาการหยาบกระด้างคล้ายๆกระดาษย่นนะครับผม นะครับ คล้ายๆกระดาษย่นใบไม่ยืดไม่เหยียดตรง ขอบใบจะห่อนะครับ บางใบก็ห่อขึ้นบางใบก็ห่อลงนะครับ ใบเล็กสั้นลีบเล็กสั้นนะครับผม นี่คือนะครับอาการของ พริกที่โดน ศัตรูพืชนะครับ เข้าทำลายนะครับ ศัตรูนั้นมีอยู่สองอย่างเลยนะครับนะครับ ก็คือ ไรขาวนะครับ ลักษณะนี้ก็คือไรขาวนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับรองลงมาก็จะเป็น เพลี้ยไฟนะครับ ก็คือมีการเข้าทำลายนะครับ ทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็ไรขาวนะครับ กล้องผมอาจจะไม่โฟกัสนะครับ ก็ไม่อาจจะเลยก็ไม่ไม่โฟกัสเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่คืออาการของ เพลี้ยไฟและไรขาวมาร่วมกัน เล่นงานนะครับ นะครับ ก็มีเกือบทุกต้นนะครับที่เป็นอาการแบบนี้นะครับ เอ่อ นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ ผสมสาร ที่จะช่วยป้องกันและกำจัด ทั้งเพลี้ยไฟทั้งไรขาว นะครับพร้อมกันเลยนะครับผม นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นช่วงที่พอเหมาะกับ การที่เราจะฉีดสารป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับ นะครับผมไปดูครับว่าผมจะผสมอะไรยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับ เอ่อก่อนอื่นเราก็เตรียมถังมานะครับเตรียมถังมานะครับผมไม่ได้ใช้ถังใหญ่นะครับเพราะว่า ต้นพืชก็ต้นพริกก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็คงใช้ประมาณ อ่าครึ่งถังนี้นะครับแล้วก็เทน้ำลงไปเลยครับ นะครับก่อนอื่นต้องก่อนผสมตัวยาอะไรลงไปนะครับต้องเทน้ำลงไปในถังก่อน นะครับ นะครับอพอเทน้ำลงไปได้ พอประมาณตามที่เราต้องการแล้วนะครับ มาผสม ตัวยานะครับ ซึ่งตัวยาที่จะมีประสิทธิภาพ ป้องกันได้ดีที่สุดนะครับก็คือ นะครับสารอะบาเมกตินนะครับผม สารอะบาเมกตินนี่ผมเอ่อขออธิบายไว้ก่อนนะครับว่ามันคือ อ่าสารที่ผลิตจาก หรือว่าสารสกัดจากจุลินทรีย์ดินชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะได้สารที่เรียกว่าสารอะบานะครับ สารอะบาเมกตินนะครับ ตามชื่อของมันเลยนะครับ ใช้ป้องกันกำจัดแมลงนะครับออกฤทธิ์ได้กว้างนะครับ ออกฤทธิ์ได้แทบ แมลงแทบทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยไฟไรชนิดต่างๆไรขาวไรแดง นะครับใช้ได้หมดนะครับ นะครับยานี้มีกลิ่นฉุนมากนะครับเวลาใช้จะต้อง อาใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับแบบนี้ครับต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะครับ สารนี้มีข้อดี นะครับก็คือ ไม่ซึมผ่านผิวหนังของมนุษย์ นะครับปลอดภัยต่อ มนุษย์และสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับ เราจะใช้แค่ เราใช้น้ำแค่ สองลิตรนะครับผมใช้น้ำแค่สองลิตร ผมจะใช้แค่ประมาณ เอาสัก ห้าซีซี นะครับห้าซีซีนะครับ ห้าหรือหกซีซีนะครับ นะครับ ปริมาณนี้นะครับ ห้าหกซีซี นี้แล้วก็ ต่อน้ำ สองลิตรเนี่ยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเข้มข้นนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นปริมาณที่เข้มข้นมากแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้จะออกฤทธิ์ได้กว้างนะครับ เพลี้ยไฟไรขาว เพลี้ยอ่อนนะครับแล้วก็ พวกหนอนชอนใบต่างๆนะครับหนอนใยผักพวกนี้ใช้ได้นะครับ ป้องกันและกำจัดได้นะครับ จากนั้นก็เติม น้ำยาจับใบลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ต้องใส่มากครับเพราะว่าสารอะไบเมกตินก็เขาจะผสมน้ำยาจับใบมาให้แล้วนะครับ นะครับ จากนั้นก็นะครับ ปิดฝานะครับปิดฝา นะครับ ปิดฝา แล้วก็เขย่าเขย่า นะครับ ปกติการใช้สารกำจัดแมลงเนี่ยเราต้อง สวมถุงมือด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผม ก็คือศึกษามาอย่างดีแล้วรู้แล้วว่า สารนี้ไม่ซึมผ่านผิวหนังของมนุษย์ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของมนุษย์นะครับ นะครับการจะได้รับสารนี้จะต้องเข้าทาง จมูกและปาก เท่านั้นเองนะครับ นะครับสารนี้จะไม่ซึมผ่าน ผิวหนังนะครับทีนี้ก็ไปฉีดกันเลยครับ เออเนื่องจากว่านะครับผมยังไม่มีเวลาที่จะมาทำความสะอาดนะครับ อถอนต้นวัชพืชแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ กิ่งใบข้างล่างนะครับมันก็เลย เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกแมลงต่างๆนะครับ ศัตรูพริกนะครับเข้าทำลายได้ง่ายนะครับผม นะครับอย่าลืมว่า เพลี้ยไฟกับไรขาวนี่มองไม่เห็นตัวนะครับมองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ นะครับหรือแว่นขยายหลายเท่าหลายล้านเท่านะครับ หลายพันเท่านะครับมาส่องถึงจะเห็นนะครับ แต่เราสังเกตอาการจากใบนะครับยอดใบ นะครับเห็นไหมครับนี่แหละคืออาการของ การเข้าทำลายของ เพลี้ยไฟไรขาว ในพริกนะครับ นี่แหละคือศัตรูที่สำคัญเลยนะครับ นะครับสารที่กำจัดได้ก็คืออะบาเมกตินเท่านั้นนะครับ ที่จะป้องกันและกำจัดได้ทั้งสองอย่างรวม รวมรวมกันนะครับผมนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมาฉีดป้องกันกำจัดกันได้เลยนะครับ เอานะครับขั้นแรกก็ต้องโยกโยกโยกนะครับโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกนะครับ โยกถังก่อนให้มีแรงอัดนะครับให้มีแรงอัดนะครับ ผมใช้ถังเล็กนะครับ จะได้ไม่สิ้นเปลือง อ่าน้ำยามากเกินไปนะครับ ครับแล้วก็ไปฉีดกันเลย ทีนี้ก็มาฉีดกันเลยครับนะครับ ฉีดลงไปเอาแค่พอเปียกนะครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับพอเปียก นะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นะครับมากำจัดศัตรูพริกนะครับพวกเพลี้ยไฟไรขาว และก็ยังสามารถที่จะป้องกันกำจัด เพลี้ยต่างๆได้นะครับ นะครับ การใช้สารอะบาเมกตินนะครับต้องใช้ในช่วงเย็น ห้ามใช้ในช่วงเช้านะครับ เพราะว่านะครับ พอแสงแสงแดดออกมามันก็จะส่องมาแล้วก็ทำลาย อ่า ก็เรียกว่า ประสิทธิภาพของสารให้ลดลง นะครับ ก็จะไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ใน ในช่วงเย็นนะครับใช้ในช่วงเย็น นะครับก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็นะครับถ้าถูกใจถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับลุงชัยเกษตรกรรมล้ำหน้านะครับ